อยู่สำนักงานศึกษา ผู้ใดเป็นหัวหน้า
อ๋อ ท่านประเสริฐบุญเท้า
โอ
ศึกษาธิการจังหวัด
้ โอ้ เพิ่นเป็นคนที่อยู่ในดวงใจของคนในจังหวัดเราเดะ
โอ้ สุดยอดเลยคนนี้
เป็นคนเก่งอีหลีเดะท่านอาจารย์ประเสริฐบุญเท้า
คนเก่งอายุยังน้อยนะ
ครับ
ประมาณตอนที่ผมไปทำเนี่ยเพื่อนอายุยังบ่ถึงสี่สิบปีแหละประมาณสามสิบเจ็ดปี
แล้วพี่ตู้เท่าใดซะตอนนั้น
ตอนนั้นก็เฮาก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดละมั้ง
พอดีว่าบ่ห่างกันปานใดเนาะ
ก็อยากห่างอยู่เด้ถ้า
เพิ่นเป็นกันเองดีเดะเขาว่า
โอ้ เป็นคนนี้ที่พี่ผมต้องจารึกไว้เลย เป็นครูบาอาจารย์กับแม่ที่สอนงานผมตั้งแต่พิมพ์ดีดนี่ยังบ่เป็นจนได้เป็นทุกอย่าง
อืม อืม อืม
แกจับไปสอนโดยตรงเลย
อืม
คือหมายว่าปั้นมากับมือเลย
เด็กปั้นของท่านท่านอาจารย์ประเสริฐบุญเท้า
เด็กปั้นเลยล่ะครับหมายว่าเพิ่นเพิ่นให้โอกาสเฮาเฮ็ดงาน
อื
ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดงานหยังมันบ่ถูกเพิ่นก็เอิ้นมาอธิบายฟังทำให้ได้
ม
แม้แต่ครั้งหนึ่งนี่ผมบ่ได้นอนเวรอ่าเขามาเนี่ยปั๊บหรือผมเสนองานซ่าหรือยังขึ้นไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเขาขอพบเจ้าหน้าที่นี่เพิ่นบอกให้ขึ้นเลยได้ ไม่ให้ขึ้นเลย ลูกน้องบอกให้ขึ้น เพิ่นขึ้นไปพบเองเลย กันลูกน้องไว้ แล้วมาจัดการลูกน้องทีหลัง
เพิ่นปกป้องลูกน้อง
ปกป้องปกป้อง อันนี้ถือว่ายอดเป็นนักบริหารที่เห็นแก่องค์กรเลย
อืม
ปกป้องไว้ก่อนเลย เป็นคนแรกต้องชนกับผู้ว่า
อืม ไป
นี่ท่านประเสริฐบุญเท้านี่เป็นผมถือเป็น
ไป ไปไปไปเคลียร์ให้
อ่าเป็นถือเป็นครูบาอาจารย์เลย
ผิดถูกผิดถูกกับเพิ่นหั้นแหละเนาะเพิ่นต้องรับผิดอยู่แล้วเนาะเพิ่นขึ้นไปหาเลย
ครับ อ่าเพิ่นมีพิษเพิ่นเพิ่นไปว่าเองแล้วมา
อืม
มาอันนั้นกับเฮามาเคลียร์กับเฮาต้องเหตุแบบนั้นต้องเหตุแบบนี้
อ่า เพิ่นก็มาสอนเราใหม่
มาสอนเฮาใหม่ คือบ่ให้เฮาชนกับผู้ว่าเลย
ให้ ให้โอกาส ให้เกียรติเอ่อ
ให้โอกาสให้ทำงานแบบนี้แบบนี้สมัยนั้นไป
แบบแบบอันพี่แบบน้องเนาะ อันนี้เนาะ
เป็นพี่น้องเลยล่ะหมายว่าไปกินข้าวเฮือนเพิ่นยังยังกับเมียเพิ่นคือกันกันนะ
อืม เพิ่นยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ หรือย้ายไปจังหวัดอื่นบ่
ได้ถามแล้วชื่อว่าเพิ่นก็แก่มากเลย
ท่าน
ก็ถือว่าเพิ่นอยู่อุบล
แต่
แต่เป็นคนสารคาม
แต่ยังไงก็ตามเนาะ ชื่อของเพิ่นนี่แม้แต่ผมบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวงการทางศึกษานี่นะ ผมก็ยังได้ยินชื่อเสียงของท่านได้
โอ
อัน้นี้น่ะมันสิเป็นตัวอย่างบอกให้รู้ว่า ถ้าเราเฮ็ดความดีไว้หลายๆเนาะ ต่อไปเนี่ยคนก็สิเอ่ยชื่อถามหาเราแบบนี้ล่ะ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราควรจะพากันทำ พี่ตู่จำเหตุการณ์ที่ประทับใจหยังได้อีกอยู่อัน เอา เอาย้อน ย้อนตอนอยู่สว่างศึกษา มีเหตุการณ์ใดที่เฮ็ดให้ประทับใจจนว่าบ่ลืมอะมีบ่
เอ๊ประทับใจนี่ มันก็พูดยาก
มันหลากหลายอย่างเนาะ
มันหลากหลายอย่าง
แต่จุอยู่
เออมันมีตัวหนึ่ง
อ่าครับ
ตอนที่ไปสอนใหม่ๆเพราะว่าเด็กน้อยมัธยมมันก็อายุไล่ๆกัน
เป็นได้ได
ปรากฏว่า อ่ามีมือหนึ่ง ตอนนั้นไปพักอยู่ในโรงเรียน นะ คือโรงเรียนสว่าง สว่างวิทยา ปัจจุบันเนี่ย ก็ เด็กน้อยลูกศิษย์นี่แหละที่เราสอนเนี่ยเดินตามไปมันไปโวยวาย โวยวายเรื่องครูพละนี่แหละว่าสอนเข้มอย่างไรแต่ผมไม่ได้สอนเขา แต่เขามาคุยกับผม ก็นั่งคุยกันเนี่ยเชื่อบอก เขาเอา ระเบิดมาเกี้ยงนี่นะครับแบบเนี้ย ทุ่มลงมาเลยเนี่ย อ่าผมก็ตกใจเราอ้าวนี่มันระเบิดมือได้นี่เออถ้ามันเปิดสลักเข้าไปนี่ไปหมด
อืม
เออก็เลยบอกใจเย็นๆใจเย็นๆก็เลย คุยกันให้เข้าใจกันว่าเป็นอย่างนั้นอ๋อเป็นแบบนี้แบบนี้ก็เลยสอนลูกศิษย์ให้เข้าใจและการเรียนการหยังก็เลยได้ผ่านพ้นมาแล้วเด็กน้อยคนนั้นก็ จำผมอยู่ตลอดเวลา
เขาก็เติบใหญ่ไปได้ดีอยู่
เป็นใหญ่เป็นโตก็เป็นพวกสัตวแพทย์นี่แหละ
ก็
อ่า
เห็นหน้าเห็นตาเขาก็คิดฮอดคิดถึงอยู่
ครับเพราะว่า
อืม
มันเสี่ยงตายมาในตอนนั้นมันสว่างแดนสว่างแดนดินยังเป็นสีชมพูอยู่นะแดงออกสีชมพูนิดๆอ่า
ครับผม อันนี้คือเหตุการณ์ประทับใจ
เออที่ว่าโอ้รอดตายมาจากระเบิด
ที่แก้แก้ แก้ปัญหาให้ได้
แก้แก้ปัญหาครับมันมีสามสี่คนมีผมเป็นครูคนเดียวอ่ะ
ให้ลูกศิษย์ได้ อืม
มันเดินตามเลยเด็กเดินตามไปเลย
แต่ แต่ไอ้ตู้บัวได้สอน
โอ้ บ่ได้สอนเขา
แต่คนอื่น
แต่คนอื่นสอน
มันก็มา มาโวยวายที่เรา
เออ มาโวยวายที่เฮา เออก็เลยอธิบายให้ฟังลูกศิษย์เนี่ยใจเย็นๆ
อืม อืม
มันเป็นแบบนี้ครูสอนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้ตั้งใจผลสุดท้ายก็เข้าใจกันจนกระทั่งเขาเจอหน้าเขาสิมายกมือไหว้ทันทีเพราะว่าเขาถือลูกระเบิดเนี่ยถ้าแกสลักอะไปหมด
อืม อืม อืม
แต่ตอนนั้นก็ยังอุ่นใจว่า ยังใส่อัน หลวงปู่ฝั้นอยู่ในคอนะอย่างน้อยไว้กับสิปกปักรักษา
หลวงปู่ฝั้นรุ่นไหน
รุ่นทองคำ
บ่
อืม
ได้ยินว่าสิให้ผมเหรียญหนึ่ง
เรียนอะไรมันมันไปหมดแหละ
<laughs> แล้วอยู่สำนักงานศึกษานี่ได้จำได้บ่ มีเหตุการณ์หยังบ่ที่ประทับใจ
ประทับใจก็คือประทับใจเจ้านาย ที่ปกป้องผม
อืม
บ่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นอกนั้นมาจาก
อยู่ในสำนักงานจังหวัดนี่แสดงว่า ไผก็รู้จักกันหมดเนาะ คน คน
โอ้มันมันมีบ่กี่คนในในศาลากลางมันบ่แม่นทุกมื้อนี่ไดมันก็เป็นอันหลังข้างหน้าหลังเดียวทุกสำนักงานอยู่นั่น
ย่างสวนกันไปสวนกันมาอยู่หั่นละ
เอาเหมือนกับสำนักงานเดียวกันเลยล่ะ
เข้าห้องนั้นออกห้องนี้
เข้าห้องนั่นเข้าห้องนี่บางทีว่างไปที่ต่องานก็ไปคุยไปอย่างนี้มันมันเหมือนกับพี่น้องกันทั้งหมดเลย
พี่ตู้ไปห้องใดอันบ่อยๆตอนที่ทำสำนักงานอยู่สำนักงานศึกษา
อ๋อโดยมากหนึ่ง มันต้องขึ้นไปเสนองานบ่เสนองาน
ไปให้ผู้ว่า
ผู้ว่ามันจะอยู่ห้องส่วนทางที่ทางที่ดินจังหวัดที่ห้องผู้ว่ารองผู้ว่าอยู่หั่น
อืม อืม
มันสิผ่านผ่านสรรพากรบ้างสั่งผ่านในสำนักงานจังหวัดพร้อมสร้างอันผ่านไอ้ห้องคลังด้วยแบบนี้ห้องพวกประชาสัมพันธ์อย่างสัสดกสัสดีมันเหมือนกับสำนักงานเดียวกัน
อืม ผมไปสืบมาว่าพี่ตู้นะเข้าไปจีบผู้สาวข้างจังหวัดดุขนาดแม่นอหลีบ่
คลังจังหวัดก็มี
เออเจ้ย
<laughs> มันก็ไปตามยุคแล้วก็พวกไอ้หน้าห้องของผู้ว่าแบบนี้
เพิ่นเพิ่นไปจีบหน้าห้องผู้ว่า
อ่าพวกสำนักงานจังหวัดพวกนี้พวก
โอ้ย
สรรพากรมันนี่โอ้สรรพากรมีแต่คนสวย
เสียดาย ตอนนั้นยังบ่ทันไว้หนวดบ่
ๆยัง
โอ้
ยังบ่ได้ไว้หนวด
เดี๋ยวส่งรูปอันสมัยวัยรุ่นมาให้หน่อยเด้อสิได้เอามาลงคลิปนี่เด้อ
<laughs>
อันอยู่สำนักงานศึกษามาตลอดเลยบ่
ครับ
แล้วแล้วแล้วคือมาอยู่มัธยมซะ
แล้วทีนี้มันเป็นแบบนี้ คือสุดท้ายคือกรมสามัญศึกษาแยกออกจากศึกษาแล้วไปอยู่ที่สกลราชสำนักงานน่ะเขาเรียกว่าสสจสำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดสกลนคร
อืม เลย
มันแยกออกไหนแต่ก่อนนี่คุมมัด
เลยตะเป็นเป็นหยังคือตัดสินใจไปมัธยม
เอาเพราะว่าเราบรรจุมัธยมเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ตำแหน่งเราอยู่ในมัธยมอยู่ในโรงเรียนแต่มาช่วยราชการ
อืม ที่มัธยม
ครับ
ก็เลยต้องไปตามสาย
ก็ต้องไป กับต้นสังกัดตัวเองเนี่ยเพราะว่า
อื ม
ของกรมพละนี่มันยังบ่มี
ครับ
เออยังบ่มีก็เลยต้องต้องไปอยู่ต้นสังกัดตัวเอง
อยู่เฮิงเท่าใดสำนักงานอันศึกษาไอ้สามัญนี่นะ
โอ้ยมันสิสิบปีแม่นบ่
อืม ตำแหน่งสุดท้ายเป็นหยัง
เป็นอยู่ไส
อยู่ศึกษานิเทศบ่
มันก็เป็นตำแหน่งครูนี่แหละครูอาจารย์ตะกี้นั่นนะเป็นครูก่อนครูสองระดับสองเนี่ยแล้วก็มีอาจารย์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้มันบ่คือทุกมือนี้
อ๋อ อืม อืม ตำแหน่งสุดท้ายได้สี่แปด
ตำแหน่งสุดท้ายก็ได้
อาจารย์สามบ่
ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษอาจารย์สาม
อาจารย์สาม
ครับ
อืม
มันก็พอดี
กลับมาเกษียณในตำแหน่งนี้
มาเกษียณในตำแหน่ง
บรรจุครูสองระดับสอง
ครูสองระดับสอง
เงินเดือนหนึ่งพัน
พันสามเจ็ดสิบห้า
หนึ่งสามเจ็ดห้าอ่า
เออ
แล้วเกษียณสุดท้ายได้จักหมื่น
โอ้อันนี้จำบ่ได้เด้อ
สามหมื่นปลายหรือห้า <laughs> ถือว่าอยู่ในระบบราชการมาสี่สิบปีได้บ่
โอ้ยหลายกว่านั้นอ่า เลาะนั้นแหละสี่สิบปีนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อื ม บ่ได้ย้ายสุด
คือชีวิตผมบ่คือคนอื่นหมายความว่า จากสมมติว่าเขาอยู่ในศาลากลาง พอจะประมาณสักสิบปีนี่แหละมันเหมือนกับวนเวียนในการโยกย้าย ผมก็เลยลงไปอยู่ อยู่ที่ไอ้ อันสกลราช ประมาณจากสิบกว่าปีนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีก ก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่ศาลากลางอีกอยู่สำนักงานศึกษาเก่าหน้าหน้าสาธารณสุขนะ
อืม อืม อ่าครับ
หลังจากอยู่อย่างนั้นปั๊บเนี่ย ก็ลงไปอีกอ่ะทีนี้ไปอยู่ที่หน้าโรงเรียน อ่า โรงเรียนอนุอนุบาลดอกบัวนั่น
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเป็นสำนักงานเขตศึกษาธิการเขตนะผมก็วนอยู่นี่เหมือนกับมันจะอะไรแล้วแต่มันคือการโยกย้ายนะ ชีวิตมันต้องมีการโยกย้าย จากนี้ไปตรงนี้แต่เราไม่ได้ออกนอกพื้นที่
มากระซำอยู่บ้านเจ้าของ
ไอ้ก็มันก็อยู่ซ้ำอยู่บ้านเจ้าของตำแหน่งมันก็ขึ้นไปของมัน
ย้ายสถานที่งาน งานกับอันเก่าอืม
เอองานอันเก่าของเราก็หลับไปเรื่อยเป็นศึกษานิเทศออกไปร่วมกันจะประถมแน่แยกออกจากประถมแน่แล้วแต่ระบบการเมืองที่มันจะเปลี่ยนแปลง
ถ้าให้สรุปชีวิตราชการนี่พี่ตู่สิสรุปด้วยคำเว้า คำจำกัดความจากไหนของเจ้าของได้ ชีวิตราชการนี่คือหยัง หรือหยังที่เกี่ยวกับเจ้าของบ่เกี่ยวกับบ่ต้องอ่านตำรามาได้ให้ความรู้สึกนึกคิดว่า
เออ ความรู้สึกนี่ผมแบบเพื่อนๆคนอื่นจะคิดเหมือนผมหรือไม่ผมบ่ฮู้แต่ผมนี่ผมคิดว่าเป็นโชควาสนาของผม เพราะอะไร สอบก็ได้ ตามปกติผมไปสอบจังหวัดอื่นบ่ได้เลย มันมีแต่ลูกท่านหลานเธอเด้ หมู่เดียวกันนี่แต่ว่าพ่อเขาเป็นศึกษาธิการแบบนี้อำเภอเป็นจังหวัดมันนี่เขาก็ต้องเอาลูกเขาผมก็มีคือตัวไปกอบไปสอบนำเขาแต่พอมาอยู่สกลนี่เดี่ยวๆเลยนี่
เส้นใหญ่
กลับง่ายๆสอบได้ง่ายๆเลยผมก็งง
สอบเทื่อเดียวได้โลดว่าซั่น
ได้รอดอ่าแล้วก็ ก็วนเวียนอยู่ในเนี่ย โยกไปโยกมาทั้งตอนนั้นเขารวมจากประถมกับมัธยมรวมกันครั้งแรกนะ
อืม
ที่จริงเนี่ยผมควรได้ไป ไปอยู่คนไหนต่างอำเภออย่างเด้เพราะประถมก็มีศึกษาธิการศึกษานิเทศเยอะ
อืม
ทีนี้เขามีจำกัดแต่ในขณะเดียวกันได้เจ้านายที่ดี
อืม
บ่ให้ย้าย
สรุปว่า
ให้อยู่ร่วมกัน
สรุปว่าชีวิตราชการนี่ก็เป็นของที่มี มีมีบุญหนุนส่งเนาะพี่
อันนี้ถูกต้องใครเป็นราชการเนี่ยต้องมีบุญวาสนาจริงๆนะถึงได้เป็นนะ
อืม
ขนาดหมู่ผมเนี่ย สอบได้ที่หนึ่งในรุ่นนะยังบ่เท่ากับผมเลย
อืม
เออมันคือเป็นบุญวาสนาที่เราสร้างสะสมไว้
ถึก ราชการก็บ่ได้เป็นง่ายปานใดเดะเนาะ
โอ้โอ้ถูกไหมนี่ให้ผมไปสอบไหมผมว่าผมบ่ติดหรอก
แล้วพอเป็นแล้วก็ประคองชีวิตผ่านมาบ่มีแป้วมีแมงบ่มีคำร้องเรียนบ่ได้
อ๋อไอ้เรื่องร้องเรียน
ตั้งกรรมการ สอบสวนหรือทำผิดหั้นนะก็บ่ได้มีบ่ได้ถูกตัดเงินเดือนแล้วว่ะ
ฮึ ฮึ
บ่ได้ทำโทษภาคทัณฑ์เออ
บ่มี ผมบ่ได้ผ่านตัวนั้น
อื
อ่าเพียงแต่ว่า
ม ถูกตักเตือนบ้าง
ถูกตักเตือนบ้างคือตามวัยรุ่นนั่นแหละ
อืม อืม
เออ
ถ้าพี่ตู่สิ บอก ให้อ่าเฮาเฮาบ่ใช้คำว่าสอนเนาะเฮาใช้คำว่าให้เอ่อข้อชี้แนะกับข้าราชการเอ่อ
อืม
ทุกฝ่ายนั่นแหละเนาะอ่า
อ่าอ่า
แบบ สั้นๆพี่ตู่สิให้คำจำกัดความให้ความเห็นอย่างไรกับคำว่าการทำหน้าที่ราชการเนี่ยควรจะ ทำโตวางโตจั่งใด
อ๋อตัวนี้นี่หนึ่งซื่อสัตย์สุจริต ดีที่สุดนะ มันจะไม่มีเรื่องการสอบสวนลึกในในระเบียบวินัยนั่นซื่อสัตย์สุจริตตั้งใจทำเลยเพราะอย่างฮู้จักบอกเพราะเวลาเราเกษียณไปแล้วพยาเขตบางคนโอ้ยยังไปเหตุต่อยังไปนั่นอย่างนี้นี่ว่าตอนที่เราสอบได้ มีกำลังวังชายังเป็นวัยรุ่นอย่างรีบทำรีบตักตวงประสบการณ์ เอาไว้ให้เยอะที่สุดเวลาเราเกษียณมาเนี่ยเราจะภาคภูมิใจไหมเพราะว่าอ๋อ ผลสุดท้ายเราก็เข้าเส้นชัยจนได้ มันเป็นหนึ่งนะ
หนึ่ง
ไปพูดอยู่ใสก็ได้ว่าผมเป็นข้าราชการผมเกษียณอายุนะไม่ใช่ early มันต่างกันนะ early กับเกษียณนะ
หนึ่งหนึ่งความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์สุจริตความตั้งใจการทำงาน
ข้อที่หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริตสองตั้งใจทำงาน
ครับ
เออ มีมีมีข้ออื่น
มีความสุขจากการทำงานคือเราทำแบบนี้เหมือนกับมีแก้วน้ำเนี่ยเราพยายามทำแก้วน้ำเนี่ยให้มันพองอยู่เสมอ มันถึงจะยอมรับคนอื่นได้เขาติอย่างนั้นเขาชมอย่างนี้มาเนี่ยเราก็จะได้รับฟังแต่ว่าถ้าเราทำงานแล้วเราคิดว่าเราเก่งที่สุดโดยเฉพาะพวกที่จบ ที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันนั้นนะพวกนั้นทำงานยากเขาเก่งแต่ถ้าเราทำงานเราบอกว่าเราเป็นแก้วน้ำที่พร่องน้ำเนี่ยพยายามรับฟังทุกสิ่งทุกอย่าง
รับฟัง ฟังทุกด้าน
ฟังทุกด้านโดยเฉพาะพวกเรียนสูงมานี่ไม่ได้เลยนะพวกเนี้ย ปริญญาโทปริญญาเอก
เคยเจอแม่นบ่เคยเจอ
เจอ
อ่า
ไม่ได้อย่างที่จริง
อืม
การทำงานนี่คือประสบการณ์แต่ละคนไม่ไม่จำเป็นว่าคุณจบด็อกเตอร์จบมหาบัณฑิตหรือบัณฑิต
อืม อืม
มันอยู่ที่เราเนี่ยทำงานยังไงเราจะแก้ปัญหายังไง
อืม อืม
แล้วให้สนุกกับการทำงาน
อืม
มันจะมีความสุขที่สุด
มีอย่างอื่นอีกบ่ นอกจากคำว่าสนุกกับการทำงาน รับฟังมากๆมีอย่างอื่นบ่ที่เพิ่มเติม
คือพยายามอย่าสร้างศัตรู
หาหมู่เนาะ
หาหมู่เป็นกลุ่มเพราะว่าบางที
หาหมู่หลายๆ
ในสำนักงานเฮานะถ้าเฮาขวางอยู่คนเดียวหมู่เขาบอกเอานำไหนแล้วนายเขาเพ่งเล็งนี่จบได้สองขั้นเนี่ย
อืม อืม
แทนที่สิเฮาสิได้แทบตายบ่ได้ไดมันสู่คนที่เขาเป็นแก้วพองน้ำนะเขาจะได้อย่างนั้น
ได้สองคันจักรอบพี่ตู
ผมอาภัพเรื่องนั้นผมได้อยู่สองเทื่อ
ในชีวิตแล้วจะ
ได้โดยที่เจ้านายให้โดยตรง ให้โดยตรงถามผมโดยตรงว่าจะเอาไหมสองขั้น
คือ
ผมตอบว่า ให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เป็นหยังบ่เอา ผมท้าแบบนี้เลยแต่ทุกคนที่เขามาเป็นนายผมเขาสิว่า เขาสิให้ผมเลยแบบบ่มีข้อแม้ ผมก็บ่มีข้อแม้จะให้ก็ได้บ่ให้ก็ได้เพราะผมเป็นคน ไม่ได้เลียแข้งเลียขาทำงานทุกตามที่ท่านมอบหมาย
ผมผมให้พี่ตูหนึ่งนาทีสำหรับการคิดว่า นายคนใดที่บ่ได้เรื่องเห็นหน้า จำได้แต่บ่ต้องเอ่ยชื่อออกมาพี่ตูคิดหน้าได้บ่
อันนั้นมีมีที่ผมเคยสนับสนุนเขาได้มีโอกาสได้โด่งดัง
อืม
แต่แล้วมีเมื่อเขามีอำนาจ
อืม
เขาสามารถที่
อืม
ฆ่าผมได้เขาก็ฆ่าจริงๆที่ผมมั่นใจว่าคนคนนี้ฆ่าผมไม่ได้
อันนั้น
แต่เขาทำลงไปแต่ผมก็เลยจำมาไว้แต่ว่า
และมีจักคน
มีคนเดียว
อ๋อแบบว่าประทับใจมาก
เออที่เขาเห็นให้ผมนะ
อ่า
ทำลายผมเนี่ย
อ่า
ผมก็เลยจำเขาไว้
แต่ก็บ่ได้เป็นหยัง
ก็บ่ได้เป็นหยังผมก็จำไว้เออ
ก็ เฮา
บ่เป็นหยัง
เฮาก็บ่ได้เครียดแค้นหยัง
บ่ได้เครียดแค้นกับ
เพราะเพราะ
แต่ทุกคนที่ทำลายผมนั้นเขาก็กระเด็นกระดอนนั่นแหละเขาก็โยกย้ายไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าย้ายได้ยังไง
มีแนว มีแนวบ่ดีเกิดขึ้นเขา
เออ ผมถือว่า ผมก็คือสิมีบุญวาสนาอยู่มั้งเทวดาก็คือสิคุ้มครองผมอยู่มั้งเขาถึงแพ้ผมไง
อืม ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ประวัติเรื่องการศึกษาครอบครัวการทำงานของอาจารย์จัยนิต พรหมสาขา ณ สกลนครเนี่ย เป็นประวัติชีวิตที่น่าศึกษานะครับเรื่องการศึกเรื่องการทำงานเนี่ยแต่ว่ายังมีภาคต่อไปเนี่ยเราจะต้องมาเว้าถึงเรื่องภาคบันเทิงซึ่งก็บ่มีไผรู้ว่าถ้าอาจารย์จัยนิตนี่ในสกลอาจจะรู้นะครับได้เคยเป็นนักร้องมืออาชีพของสกลนครโด่งดังขึ้นเวทีร้องเพลงกับวงระดับประเทศ เดี๋ยวเอาไว้ในภาคหน้าตอนถัดไปเนาะเราค่อยมา
ครับ
พูดคุย ผมถือว่าคนที่อยู่อ้อมข้างอ้อมแอวเฮานี่นะ มีค่าเด้ คนอีสานคนสกลนี่แหละเคยเว้าพญาให้ฟังว่า ไปยกยอพี่น้องบ้านอื่นหากลืมคิดใส่พี่น้องข้างเฮือน
อืม
บัดเจ็บเป็นเอ็นอ่อนขี้เจ็บท้องผัดคนข้างไก่เขาบ่ได้แล่นมาซ้อนไหน
อืม
คนใกล้บ้านนี่ละวะโทรหากันโอ้ยอันบ่สบายเด้อผัดขับรถไปหากันไปพากันไปลงหมอยางรถแตกเด้อเพราะว่าโอ้ยเฮ็ดได้ไดเพราะว่าเพราะฉะนั้นนี่
อืม
ผมว่าคนสกลเฮานี่เป็นคนที่มีวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตที่งดงามเฮามาตุ้มโฮมเอากันซ้อยเวียกซ้อยงานกันเนาะนักนิดเบาน้อยก็ให้อภัยกันไปเนาะเฮ็ดแก้วให้เป็นพ่องน้ำเนาะแล้วก็ผู้นั้นเว้าผู้นี้เสริมผู้นี้เติมผู้นี้แต่งมามันจังเป็นบ้านเป็นเมืองถ้าคนโบราณเฮาบ่สืบประเพณีมามันบ่มีแหละเมืองสกล
อืม
อันนี้มันยังยังรักษาเมืองไว้มีจักจักเผ่าเหรออันมีจักเชื้อชาติ
อ่า เชื้อชาติก็สองเชื้อชาติเวียดนามกับจีน
สองเชื้อชาติเวียดนาม กับจีนอันนี้แล้วก็อันที่อยู่เก่าแก่กะลาว
อ่า เผ่าแตก อ่า
กะเลิงญ้อโซ่
โย้ย โซ
โย้ย
อืม
แทรกก็มี
แสกมีแต่บ่แสกกันมีน้อย แต่บ่ได้ออกมา
อยู่น้ำอ้อมแอมนี่ก็มีแต่ว่าเขาบ่อยากแสดงโตเนาะ
เออ บ่อยากแสดงออก
อันผู้ใดอีกอันผู้จังทะวึงกับพันมีบัดนี้
อ่าโสทะวึง
เพราะ คนเหล่านี้นั่น
บลู
บลูอบลูก็มีอีก
อ่า
เพราะคนเหล่านี้นี่กะบั้นร่วมกันใส่กันเอาใจเทใส่กันลดกลายเป็นไทยสกลนำกันหมดหั่นล่ะว่าซั่นอันนี้ก็เลยถือเอาตัวอย่างของท่านอาจารย์จัยนิต
อืม
พรหมสาขา ณ สกลนครหรืออันที่เขารู้กันดีว่าอันปู่ขอมหรือว่าบางคนก็เรียกว่าอันพระศิวะมานี่ซึ่งก็อีกตอนหนึ่งเขาค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์จัยนิตเป็นอย่างมากเลยเดี๋ยวอันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะก่อนเนาะออกกำลังกายไปหาตีเทนนิสเออเบิ่งได้เราอายุตั้งเท่าใดแล้วปีนี้เจ็ดสิบสามบ่
ย่าง เจ็ดสิบสี่
อ่าเจ็ดสิบสี่บ่หน้าแดงหูนูนอยู่เฮ็ดตาหวานใส่ผู้สาวน้อยอ้อๆได้คู่มืออยู่แสดงว่าสุขภาพจิตดีเอาขอบพระคุณมากโอกาสหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อชมรมอารยธรรมสกลนครขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าซีนหน้านะครับสวัสดีครับ